ทีมนักแสดง176
อุ๊ย
เรียกว่าอะไร Super Kid
Volunteer, volunteer for future.
176 เย้
Our volunteer for future.
ใครไม่เคยทุกข์บ้าง ความทุกข์เป็นยังไงลูก เสียใจร้องไห้ ความทุกข์ใครเคยร้องไห้ ใครไม่เคยร้องไห้เลย
ระดาเคยร้องไห้ไหมยกมือสิลูก
โอ้โห
เคยร้องไห้ไหม
ความทุกข์ทำให้เรา ใจหม่นหมองประคองเศร้าร้องไห้เนาะ ดีใจก็ทำให้เราหัวเราะ แต่หัวเราะหรือร้องไห้อะมันก็เวียนมาแล้วก็เวียนไป เหมือนกับเราอยู่เด็กๆ พ่อแม่เลี้ยง เราก็ไม่มีอะไรต้องมีความทุกข์เยอะไม่ร้องไห้เยอะ แต่พ่อแม่ไม่เลี้ยงแล้วจากไปแล้ว ทีนี้เราต้องอยู่ด้วยตัวเองอะ อยู่คนเดียวเลยในโลกนี้ก็ต้องหาเพื่อน มีเพื่อนก็ไม่ค่อยทุกข์ หรือมีเพื่อนมากก็ทุกข์มาก ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ใจเรา อยู่ที่ใจเราเลยเนี่ยใจ ถ้าใจเราปรับของเราได้ ความทุกข์ มันก็ปรับให้ รับได้ ไม่เกลียดความทุกข์ รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นความทุกข์ เรียนรู้มัน คนตายเป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาติ เราก็ไม่ต้องไปคิด ร้องไห้กับมาก เพราะยังไงก็ตายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะแก่จะหนุ่มอะไร เราก็ไม่ต้องร้องไห้มาก พอเราโตขึ้นอะใจเราจะปรับแล้วก็เรียนรู้เอง แล้วก็ให้ไปอยู่กลางๆ ไม่ทุกข์ ไม่ติดทุกข์ ไม่ติดสุข ไปกลางๆ นั่นแหละเป็นวิถีทาง ที่ทำให้ใจผ่องใสตลอดเวลา เพราะเราอะแบกเอาบุญกับบาปไปได้เท่านั้นในเวลาเราตายไปแล้ว เคยเห็นคนตายไหมลูก คือเพื่อนๆเราเนาะ บางคนก็เป็นญาติเราอยู่ดีๆเคยคุยกันอะพอตายไปแล้วเขาไม่คุยอะ เราก็ รู้สึกว่า ทุกอย่างมันจบที่ตายไหม ในชาตินี้นะ จบลงที่ตาย แต่ไปชาติหน้าพอตายไปแล้วจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อยู่ได้ด้วยบุญบารมี ไม่ใช่อยู่ได้ด้วย ข้าวปลาอาหารแบบนี้นะ มันคนละอย่างเลย ดังนั้นเราจงหมั่นสั่งสมบุญบารมีไว้ ทุกวินาทีนี่แหละ ที่เรียกว่าวิปัสสนาเนี่ย คือให้นึกตลอดเวลา นึกถึงอะไร นึกถึงบุญบารมี ดวงบารมีมรรคส่องโลกอ่ะ เป็นดวงบุญเข้มข้น เข้มข้นกว่าบุญทั่วไปอย่างน้อย 12 เท่า ยิ่งภาวนายิ่งมีพลัง ดังนั้นความสำเร็จ จึงเป็นอัศจรรย์ ไม่ใช่สำเร็จธรรมดานะ สำเร็จแบบอัศจรรย์ร้อง โอ้โห เหมือนทำงานอยู่แล้วถูกวันที่หนึ่งหลายๆใบเลยอ่ะ ดีใจ 5-6 วันติดกันเลยประมาณนั้นนะ ให้พิสูจน์ไปลูก ทำจริงได้จริง เรา หายใจดิ สูดลมหายใจแล้วก็คลายออกมา สูดลมหายใจคือจุดที่ลมนิ่งแล้วก็กำลังจะกลับขึ้นมาเนี่ยคือฐาน7ส่วนเลข6ก็เป็นดวงธรรมที่ต่อกายเรา6ดวง ดวงแรกชื่อว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวง2ดวงศีล ดวง3ดวงสมาธิ ดวง4ดวงปัญญา ดวงที่5วิมุตติ ดวงที่6ชื่อวิมุตติญาณทัศนะ6ดวง พอเราภาวนา176มันก็จะผ่านไป1กาย176ผ่านไป1กาย เป็นวิชาที่ ได้มาก่อนที่จะได้ดวงบารมีมรรคสองโลก ก็เลยเอา เลข176มาใส่ด้วยเพื่อให้เป็นการระลึก ถึงผู้มีพระคุณคือวิชาเก่า ก็เป็นมรรคสองโลก176ครั้งที่มาเป็นแบบนี้ เมื่อเราภาวนาไป ใจเรานิ่งดีแล้ว ก็ยังพิสดารต่อไปอีกคือ ภาวนาโดย เวียนขวาตามผังธาตุ วันนี้ก็จะสอนวิชา เสกธาตุเสกพิษเลยแล้วกัน นึกถึงนาฬิกาที่มีตัวเลข12ตัวที่แขวนข้างขวากลมๆใครเคยเห็นบ้างยกมือ ปกติจะแขวนทางนี้ใช่ไหม สมมติอันนี้เป็นนาฬิกาแล้วกันแขวนผนังทางนี้ให้เราดูเวลา นี่เราก็เอานาฬิกาเรา มาไว้อย่างนี้ เสียบเข้าไปที่ตัวเราเลย เหนือสะดือ2นิ้วแค่นี้ วางไว้เสียบนาฬิกาลงไป นาฬิกาก็จะเข้าไปอยู่ในตัวเราอย่างนี้ ด้านนี้นะ ด้านหน้านี่ ก็คือหน้าท้องเรา ด้านขวาซี่โครงขวานี่ เวียนขวามาอย่างนี้ ด้านหลังก็คือข้างหลัง ด้านซ้ายซี่โครงซ้ายนี่นะ แล้วจุดตัดของ4จุดเนี้ยมันจะอยู่ในตัวเรา และก็จะเป็น ธาตุทั้งหมดมี6ธาตุเริ่มตั้งแต่ธาตุน้ำอยู่ด้านหน้า ธาตุดินด้านขวาธาตุไฟข้างหลังธาตุลมทางซ้ายธาตุอากาศวิญญาณก็อยู่จุดตัดในตัวเรานี้นะ2อย่าง เพื่ออะไรเพื่อให้ เรานับแล้วเราก็กัน ธาตุที่อยู่ในตัวเรา มีน้ำดินไฟลมอากาศวิญญาณที่อยู่ในตัวเราให้มีความศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะเกิด ความ มหัศจรรย์ร่างกายเราจะไม่เจ็บไม่ป่วย คนที่แก่ภาวนาไปก็จะหน้าเด็กหน้าเด็กลงคนที่เด็กก็จะมีสติปัญญาดีทุกอย่างจะดีไปในทางดีหมดเลย เรียกว่าวิชาเสกธาตุเสกทิศนะ พอเราภาวนาเลข จุดที่1คือธาตุน้ำก็มาร์คสองโลก1 <coughs> ก็อยู่นี่ มาร์คสองโลก2ก็เวียนไหม ที่ซี่โครงขวามาร์คสองโลก3มาร์คสองโลก4มาร์คสองโลก5มาร์คสองโลก6ก็อยู่ในตัวเรา พอมาร์คสองโลก7ก็ขึ้นมาธาตุน้ำอีกเนี่ย มันจะเวียนไปเวียนไปเวียนไปรอบละ6ไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการทดสอบสมาธิของเราในขั้น ขึ้นมาอีก มากกว่านับเลขอย่างเดียว อันนี้นับเลขตามฐานธาตุ จากนั้นเราก็ มาเมื่อเราฝึกไปคนเดียวเนี่ย เราเรียกว่า เสกฐาน 176 เสกธาตุน้ำดินไฟลมอากาศวิญญาณเสกทิศคือเวียนขวาอย่างนี้เรียกว่าวิชาเสกฐานเสกธาตุเสกทิศ จากนั้นเมื่อเรามาภาวนารวมกันแบบนี้ คือ วิชาหนึ่งชื่อว่าวิชาผสานธาตุธรรม เมื่อเราท่องมรรคสองโลกหนึ่งไม่ว่าเราจะกำหนดเวียนขวาตามธาตุก็ตามหรือท่องโดยไม่ต้องคิดอะไรก็ตามแต่ให้นับเลขให้ถูก เราพูดมรรคสองโลกสิ่งดีๆของเรา จะแบ่งไปให้เพื่อนๆสิ่งดีๆของเราที่ได้สั่งสมมา ในชาติอดีตอดีตอดีต เรียกว่าธาตุธรรมนะจะส่งไปให้เพื่อนๆบางท่านก็เรียนแล้วได้ตาทิพย์เร็วบางท่านก็ได้ยินหูทิพย์ บางท่านก็มีสัมผัสทิพย์บางท่านก็อ่านใจคนได้ สิ่งเหล่านี้ที่ติดมาในอดีตจะส่งไปให้เพื่อนๆเหมือนแจก จ่ายธาตุธรรมให้ใช้ เราก็จะ บรรลุธรรมได้เร็วเรียกว่าวิชาผสานธาตุธรรม จึงมีการเนี้ย จับมือ แล้วก็ท่องมรรคสองโลกหรือไม่จับมือก็ได้ท่องมรรคสองโลก176ครั้ง ท่องไป1ครั้ง จะมีคนบรรลุธรรมทันที บางคนก็แค่ 2-3 คำก็สว่างแล้ว สว่างหมายความว่าหลับตาแล้ว เราไม่เห็นมืดอ่ะหลับตาแล้วเห็นมันมีดวงอาทิตย์ตลอดเวลานั่นแหละคือหลับตาสว่าง เพื่อให้เราไปดู ในภพที่เป็นธรรมชาติคือสวรรค์นรกหรือสัมภเวสีเห็นผีอะไรเนี่ยเป็นเรื่องปกติไม่ต้องกลัวนะ เราก็มีวิธีจัดการก็คืออ้าวมรรคสองโลกฉันให้เธอ ฟึบเขารับดวงบารมีมรรคสองโลกเสร็จก็ไปผุดเกิดขึ้นเลย ง่ายๆแค่นี้เองไม่ต้องกลัวผีอีกต่อไปแล้ว มรรคสองโลกอย่างเดียวจบทุกอย่าง ต่อไปเราก็จะมาผสานธาตุธรรมกัน
จับมือ
176เอาจับมือเลยลูกจับมือเพื่อน
จับมือ มือมือ
พลังเนี้ยมันจะวิ่งไปถ้าจับมือแล้วมันจะเร็ว
มือ
ญาติโยมผู้ปกครองด้วยจับเลยแม่ชงแม่ชีจับเลย ภาวนาโดยไม่ต้องคิดอธิษฐานอะไรเลยนะ ภาวนาไปนิ่งๆ ดวงบารมีจะรู้ความคิดของเราเอง รู้หน้าที่ในอดีตชาติ และก็ใส่ ความสะดวกสบายในการสร้างบารมีของปัจจุบันนี้ให้เรา เราไม่ต้องไปคิดอธิษฐานอะไรให้เป็นอุปสรรคเลย เพราะบางทีดวงบารมีจัดมาให้100 บาท เราบอกว่าโอ้ต้องการ
จากพระอาจารย์โดยตรงเลยนะเนี่ย
วันนี้ก็จะมีหลวงพี่โม มาจาก แดนเปอร์เซีย เป็นผู้ที่มีตระกูลดี เป็น ตระกูลที่ปรึกษาของกษัตริย์ นะสูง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 อ่ะ วันนี้ก็ได้มา เข้าใจ
10 มาร์ค2โลก11มาร์ค2โลก12มาร์ค2โลก13มาร์ค2โลก14มาร์ค2โลก15มาร์ค2โลก13มาร์ค2โลก24มาร์ค2โลก25มาร์ค2โลก26มาร์ค2โลก27มาร์ค2โลก28มาร์ค2โลก29มาร์ค2โลก30มาร์ค2โลก31มาร์ค2โลก32มาร์ค2โลก33มาร์ค2โลก34มาร์ค2โลก35มาร์ค2โลก36มาร์ค2โลก37มาร์ค2โลก38มาร์ค2โลก39มาร์ค2โลก40มาร์ค2โลก41มาร์ค2โลก42มาร์ค2โลก43มาร์ค2โลก44มาร์ค2โลก45มาร์ค2โลก46มาร์ค2โลก47มาร์ค2โลก48มาร์ค2โลก49มาร์ค2โลก50มาร์ค2โลก51มาร์ค2โลก52มาร์ค2โลก53มาร์ค2โลก54มาร์ค2โลก55มาร์ค2โลก56มาร์ค2โลก57มาร์ค2โลก58มาร์ค2โลก59 96มาร์ค2โลก97มาร์ค2โลก98มาร์ค2โลก99มาร์ค2โลก100มาร์ค2โลก101มาร์ค2โลก102มาร์ค2โลก163มาร์ค2โลก164มาร์ค2โลก165มาร์ค2โลก166มาร์ค2โลก167มาร์ค2โลก168มาร์ค2โลก169มาร์ค2โลก170 มรรคสองโลก171มรรคสองโลก172มรรคสองโลก173มรรคสองโลก174มรรคสองโลก175มรรคสองโลก176 ปี
ปี